โอเค สบายดี สวัสดีครับ บ่าวเจรี่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ บ่าวเจรี่ Channel มื้อนี้เพิ่นมาพามาเที่ยวเด้อ บริษัทพามาเที่ยวอยู่
สีเขียว สีเขียว สีเขียว
ขอมั่วได้คนหนึ่ง
สีเขียว
เพิ่นพามาเที่ยวมื้อนี้ บ่าวเจรี่ Channel เพิ่นสิไปไอ้ข้ามฝั่งไปเกาะ Samae San นะครับ ฝั่งพุ้นเดี๋ยวสินั่งเรือไป อันนี้ก็คือมาเป็นทางทีมงานของบริษัท ตอนนี้กำลังเข้าแถว เดี๋ยวเตรียมสิไปท่าเรือไตรทิพย์ ไตรทิพย์ เดี๋ยวกำลังติดต่อเพิ่น เดี๋ยวกำลังสิเอาชุดเอาหยัง เดี๋ยวตามระเบียบ ตอนนี้กำลังเข้าแถวครับ
ของมาทานเอาลงไปทานที่เรือได้นะคะ ที่เรือจะมีน้ำเปล่าให้นะคะ
ลูกค้าสามารถซื้อน้ำซื้อขนมลงไปได้นะจ๊ะ เพราะว่าที่เรือจะมีน้ำเปล่าให้อย่างเดียวนะคะ ลูกค้าท่านไหนเมาเรือสามารถทานยาก่อนลงเรือได้นะจ๊ะ
ฝั่งนี้เป็นช็อป เต็มที่เลย
ใครจะกินยาแก้เมาเรือนะคะ เชิญด้านนี้เลย
นี่มีแต่ FC นะเนี่ย อ้าว FC บ่าวเจรี่ Channel ชูมือหน่อยครับ FC ไปนำกันครับ
จะได้เหล้าครับ กินมาแล้วล่ะ
FC ลุงลี่ สีเขียว สีเขียว
ไป เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ทะเลนะครับเด้อ โอเคครับ
บอส
ตอนนี้กำลังถ่ายรูปหมู่
ใครดึงหัววะ
ถ่ายรูปหมู่เสร็จแล้วก็สิได้ลงเรือบัดนี้ เอา โอเคครับ บรรยากาศขุมของ แม่สบายดี FC นะ ขุมของเร็ว เอ้ย
ลำหนึ่ง ลำหนึ่ง
เออ ลำหนึ่ง โอ้โห ไอ้เจ้ากระป๋องเลย เอาตัวหน่อย โอ้ย หนึ่งกระป๋อง หนึ่งกระป๋อง โดนแล้ว บรรยากาศบรรยากาศ ลำสองมีแต่ผู้สูงอายุเขาบอก <laughs> ย่างมาแล้วเป็นแถวเป็นแนวแล้วครับโอ้ยพูดนะเอาไปลุยลุย มาแล้วโอ้มีห่วงย่างพร้อม ไปแล้วครับ ย่างไป
เดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนครับป๋ามาถ่ายรูปก่อน
อ๋อลำสองลำสองเลยลำสองฝั่งนี้เร็ว ครับ มามามาลำสองเลย ครับตอนนี้ถ่ายรูปที่ลงเรือเลยได้ป่ะเนี่ยเจ้านายครับบอสเจ้านาย จริงๆครับ ปิยนาถยิ้มหน่อยดารารัตน์โนสุมนทาโอ้ย สบายดีบ่าวเจลี่ Channel นะแม่โอ้ย ครับเจ้านายใจดีเพิ่นพา ลงเรือไปดำน้ำ อ้าวบรรยากาศกำลังลงเรือตอนนี้ แล้วกำลังลงเรือแล้ว อ้าว
เห็นมันเหมือน10 ล้อเลยนะ
อ้าวบรรยากาศลงเรือเรียบร้อยอ้าวชูมือหน่อยครับลงเรือแล้ว ไปแล้วบัดนี้บ่าวเจลี่ Channel สิพาไปพูดแล้วพูดครับพูดแล้วเกาะทั้งหน้าพูดแล้ว
เออมันเมาอีตอนเรือจอดนี่แหละ
แน่ๆ
จริง เขาวิ่งไม่ดี
ไปแล้วไปแล้ว
นึกว่าจะลากแพมาเชื่อ
ไปแล้วกำลังไปแล้ว บรรยากาศ ไปเลยเด้อบาดเนี่ย เธออย่าเดินบ่อยเธอน่ะอย่าเดินบ่อยนั่งนั่ง เอ้ยโอเคโอเค หันหน้าเร็วทุกคนนะหนึ่งสอง ครับ โอเค ไปแล้วเด้อบัดนี้โอ้ ตอนนี้กำลังสิกลับจากเฮ็ดกิจกรรมพิเศษแล้วครับ ทีมงานกำลังทยอย กำลังทยอยสิกลับ ไปทาง ส่วนเล่นน้ำทะเลก็เล่นอยู่ฝั่งนั้น เรือจอด น้ำใสขนาดครับ อันนั้นทีมดำน้ำ ทีมดำน้ำ มาทั้งหมดสี่ลำ เรือมาสี่ลำ นี่มือช่างกล้องของทีมเพิ่น บายบาย FC บ่าวเจรี่ Channel เด้อเนี่ย มือช่างกล้องของทีมเรือเพิ่น เหมาเพิ่นมามื้อนี้ ครับ แล้วนี่ก็ที่อีกทีมหนึ่งที่กำลังเล่นน้ำ พอสิขึ้นไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่ข้างบน แล้วก็ขึ้นบ้านหลัง บ่ายโมง เรือเพิ่นมา เพิ่นให้เล่น แหม ในมือกล้อง มือกล้องของทีมงานเพิ่น อ้าว บายบาย บ่าวเจรี่ Channel โอเคครับ ไตรทิพย์ มาสี่ลำ ครับ ลำนี้อีกลำหนึ่งบ่ลง เสืออ้วน บ๊ายบาย ลำนี้อีกลำหนึ่งเพิ่นบ่ลงกัน เพิ่นยังอยู่ในเรือ อ้าวโบกมือให้บ่าวเจอรี่ Channel หน่อย มีแต่ผู้สาวเด้อลำนี้มีแต่ผู้สาวคนสาวแต่งามๆใช้เอเวอรอน เทค วัยรุ่นเทคเพิ่นมาเนี่ยมานำกันหลาย ครับโอ้ยบ๊ายบาย โอ้ลำพุนอีกลำนึงเพิ่นขึ้นไปแล้วพุ่นโอ้ย ฝั่งพุนอีก อันนี้ทีมงาน กำลังฮ้อนแดดกำลังฮ้อน อากาศทะเล ลำที่ผมมา
ลืมเสื้อหรือเปล่า
ยิ้มแย้มหน่อยยิ้มแย้มหน่อย FC เนาะ ถ่ายวิดีโอเฉยๆไม่ไลฟ์สดไม่ได้ถ่ายวิดีโออายิ้มครับบ๊ายบาย